สวัสดีครับพบกับ herewut พาชิมครับ วันนี้เรามาทำน้ำหมักกัน นี่ครับ นี่คือ สูตร จะมีพริกไทยขาวเม็ด หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ แล้วก็ อะไรนะ เม็ดผักชี เม็ดผักชี แล้วก็ อะไรนะ ผงปรุงรส รู้กันดี <laughs> ของนัวของนัว อันนี้อะไรนะ กระเทียม มีกระเทียมแล้วก็ หอมแขกวะ ที่เป็นหัวใหญ่ๆอ่ะ สีม่วงๆอ่ะ เนี่ย ถ้วยหนึ่งหนึ่งถ้วย ก็ผงปรุงรสนี่ก็แล้วแต่เราจะใส่นะครับ ชิมเอา ไม่ต้องฟิกตายตัวหรอกแล้วแต่เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ผมใส่ แล้วก็มี ซอสพริก น่าจะเป็นตาบอกตาได้ไหม ไม่ได้อะ หลังไมค์ก็แล้วกันนะครับ หลังไมค์ทักมาหลังไมค์อยากรู้ว่าเป็นตาอะไร น้ำปลาล่ะ น้ำปลา บอกยี่ห้อไหมเขาไม่สปอนเซอร์เราไม่บอกหลังไมค์นะครับ ทักมาหลังไมค์ได้เลย น้ำปลา4 ขวดนะครับ น้ำปลา
ข้างๆก็เห็นแล้ว
ไม่เป็นไรให้ไปดูขวดเอาเอง ตามขวดเอาเองครับนี่ลักษณะขวด แต่ปกคลิปก็น่าจะมีอยู่นะ แล้วก็มีถังนะครับที่ไว้ใส่ น้ำหมักนะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกนะครับ ตอนแรกก็ใส่นี่ก่อน ดีกว่าซอสพริก ซอสพริก ใส่ประมาณครึ่งแกลลอนนะดูนะครับผมก็กะเอานะครับ1 แกลลอนสามารถใส่ได้2 รอบนะ1 แกลลอนซอสพริกเนี่ยสามารถใส่ได้2 รอบ โลโก้มันหายไปแล้วมันหลุดไปแล้วอันเนี้ย แล้วก็ น้ำปลานะครับใส่น้ำปลา อันนี้ใส่ถุงมือด้วยนะถุงมือ ที่จริงต้องมีผ้าปิดจมูกด้วยนะครับช่วงนี้ผม ไม่มีลูกค้าแล้วล่ะ ตอนนี้อยู่ส่วนตัวนะครับไม่ ปกติก็ใส่ทั้งวันนะครับ ก็ใส่น้ำปลาลงไปนะครับทีละขวดทีละขวดนะ ถ้าเทได้4 ขวดก็เท4 ขวดเลยนะครับผมเทได้ทีละขวดนะ เดี๋ยวเปิดไมค์หรือยังอ๋อเปิดแล้ว นี่มันมีจุกเราก็ปาดแบบนี้เลยนะครับเราไม่ต้องปาดรูเล็กนะใส่รูใหญ่เลยครับ4 ขวด
ผมชอบดูใหญ่บอกเข้าไปด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวนี้พาขึ้นภูเขา
ทำไมไม่เอาไว้ขวดหนึ่งอะ
ลืมอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่มันไม่มีเราไม่ใช้แบบขวดแล้วไงเราใช้แบบแกลลอน ไม่ต้องนั่นก็ได้ ว่ะแล้วแต่เราต้องมาใส่นี่ดิ
เอ๊ะ ไม่เป็นไรอะ
ลืม มานี่ แล้วก็ หอมกับกระเทียมที่เตรียมไว้นะครับ หอมน่าจะเยอะกว่ากระเทียมนั้นที่ใส่มา
ปลาก็ไม่มี
เดี๋ยวนั้นไม่เป็นไรตักเอาเนี่ย ไม่ได้ทำน้ำลืมขั้นตอนไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับตักน้ำปลากับ ที่จริงต้องเป็นน้ำปลานะมันนี่มันรัดขั้นตอนละ
พอคร่าวๆลูกค้าบอกกูจะตายแดดไม่ตายแดด
แล้วปิดฝามานี่ตากล้อง มาปั่นก่อน ปั่นให้ละเอียดเลยนะ พอปั่นเสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะ น่ากินไหม หอม เอาใส่เลยจ้ะ มันจะกระเด็นมา ที่จริงมันต้องมีน้ำปลาเหลืออยู่ขวดหนึ่งนะครับไว้ล้าง เนี่ย เสียดาย
ไม่ได้ทำนาน
ไม่ได้ทำนานลืม
มีแต่เมียทำ
คนรับใช้หรือว่าเมียเลย น่าเกลียด อันนี้วางไว้ก่อน แล้วก็ มา ถึงเอานี้ดีกว่า เมล็ดผักชี สักก่อน เครื่องอยู่ไหนวะจอย เครื่องปั่นจะเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ แต่นี่เป็นแบบปั่นแห้งอ่ะ พอไหมแค่นี้
พอ
พอนะ
พอพอ
แค่นี้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับบางคนลูกค้าก็ไม่ชอบน้ำเม็ดผักชี อย่าไปใส่เยอะนะครับกลิ่นมันแรงนะครับ
แรง อ่ะแล้วไม่เอาพริกไทยใส่ด้วยกันด้วย
ไม่ใส่ มันจะไม่ละเอียด แล้วก็รอ อย่างเดียว สวัสดีครับ วันนี้ละเอียดแล้วนะครับเมล็ดผักชี
ประมาณไหน
ประมาณเนี้ย
ไหนดูดิประมาณ อืม
หอมหอม ไม่รู้เป็นไรนะเวลาทำกับข้าวชอบดม มะนาวยังดมเลย แล้วก็นี่นะครับ ทีเด็ดของเรา พริกไทยนะ ใช้เป็นพริกไทยดำไม่ได้นะครับ มันจะดำนะ เวลาย่างมาผิวมันจะดำๆ
ต้องใช้เป็นพริกไทยอะไรไหนดูดิ
พริกไทยขาวเม็ด ก็ใช้เป็นพริกไทยขาวแหละ โอ้ยหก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 เจ็ดของแพงของแพง เนี่ยโอ้โหว่าแล้วหก
โอ้โห
หกเลย
พอ
ก็ พอๆกันนะ ผมชอบความหอมของพริกไทย
ความหอมและความเผ็ด
เผ็ดทั้งเผ็ดต้องหอมแต่อย่าไปใส่เยอะนะครับเด็กกินไม่ได้ บางที ลูกค้ามาก็ถามเหมือนกันว่า ใส่เครื่องเยอะไหมอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าพริกไทยมันเผ็ดไง ใส่เยอะเกินก็เด็กกินไม่ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับพริกไทย นี่พริกไทยผมปั่นมาแล้วมันละเอียดเร็วกว่า แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับ ที่จริงก็ปั่นให้มันหยาบกว่านี้ก็ได้นะมันจะเวลากัดมันจะ ถึงเครื่องพริกไทยอ่ะ เอามาดูคนเออนี่ชูรสกับเกลือนะครับที่ผมใส่ไป ก็เกลือประมาณ1ช้อนโต๊ะ ชูรสประมาณ2ช้อนโต๊ะ แล้วแต่ความชอบครับ เอาให้ดูสีหน่อย นี่นะ
อันนี้คือน้ำหมักนะไม่ใช่
น้ำหมัก
น้ำหมักไก่
ลองดู ต้องเอาช้อนมาชิมนะ
กระบวยนี้
มันเค็มจังวะ
ฮะ เป็นไงเชฟ
โอเค เด็ด นี่แหละครับสูตรไก่ย่างวิเชียรบุรี มีแค่นี้ครับไม่ต้องไปฟิก ตายตัวมาก จัดให้ตามคำขอของ FC นะครับที่ขอเข้ามาเรื่อง น้ำหมักไก่ย่างวิเชียร ฝากติดตาม herewut พาชิมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ